ร้านยีนลีวายเชียงรายสวัสดีค่ะ วันนี้ขอนำเสนอลีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็นสินค้าเข้ามาใหม่ล่าสุดของวันนี้เนาะหลายตัวนะคะพี่มีหลายมีหลายไซส์เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีสีไหนกันบ้างนะคะพี่ล็อตนี้มีสีดำเข้าแล้วนะคะพี่ลูกค้าคนไหนที่ยังสนใจสีดำอยู่ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวที่หนึ่งกันเลยนะคะ ว่าเอวไซส์ไหนรุ่นอะไรเนาะเริ่มกันที่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง Big E นะคะพี่ รหัส หนึ่งสามสองเก้าสี่ เอววัดจริง สามสิบเอ็ด นะคะปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ตัวนี้จะเป็นรีวายงานพรีเมียมนะคะสีเสมอกันทั้งตัวนะคะ เป็นผ้าแตะทรายนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ เป้าเต็มนะคะ กระดุมมาครบค่ะ ตัวนี้เนาะผ้าเต็มนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะ นี่เลยนะ จะเป็นรีวายพรีเมียมแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะย้ำแสดดำแบบนี้เนาะนี่นะคะ เฉพาะรีวายพรีเมียมนะคะ จะย้ำแบบนี้เนาะถ้าเป็นรีวายธรรมดาก็จะไม่ย้ำเนาะด้านหลังค่ะสีเสมอกันค่ะพี่เนื้อผ้าแน่นๆค่ะ กระเป๋าครบสีสวยมากนะคะความยาวทั้งตัว สี่สิบ นะคะสี่สิบ นะปลายขากระบอกเล็กค่ะ ตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะคะ เป็นงาน Big E นะคะพี่ตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะคะพี่รีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายหนังค่ะ เป็นงาน Big E นะคะ ตัวนี้รหัส หนึ่งสามสองเก้าห้า เอวยี่สิบเจ็ด ค่ะ ยาว สี่สิบเอ็ด ปลายขา หกจุดห้า นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าขึ้นขนค่ะพี่สีเข้มๆเลย ตัวจริงนี่คือสีเข้มเลยนะคะ เข้มสนิททั้งตัวนะคะ สภาพ เก้าสิบห้า บวกๆเลยนะด้านหน้าค่ะ สีเสมอกันทั้งตัวนะคะ เป็นกระดุมนะคะ กระดุม ห้า เม็ดค่ะพี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นรีวายพรีเมียมเหมือนกันนะคะ สีเข้มนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะ นี่เลยนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ด้านในมีสแตมป์รีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รีวายพรีเมียมนะคะ แบบนี้เลย โยไซส์เล็ก ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เนื้อผ้าแน่นๆนะคะ เป้าเต็มนะคะ สีเข้มตัว Big E เนาะ ตัว Big E นะคะพี่ตัว E นะคะ จะเป็นพิมพ์ใหญ่เนาะถ้าเป็นตัวพิมพ์เล็กก็จะเป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ธรรมดาทั่วไปเนาะอันนี้เป็นตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะแล้วว่าเป็นงาน Big E ต่อไปเนาะเดี๋ยวเรามาดูต่อเลยเนาะตัวที่สองตัวนี้เป็นเอวเล็กนะคะอ่าเป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งส สามสามศูนย์ศูนย์ เอวยี่สิบหก ตรงป้ายนะคะ ยาว สี่สิบจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ด นิ้วค่ะ ตัวนี้สีดำสนิททั้งตัว ลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะ เป้าเต็มสีดำสนิททั้งตัว ไม่มีตำหนิใดๆนะคะ งานใส่ทำงานได้เลยนะคะ ใส่ออกงานได้เลยนะคะ เป้าเต็มสีดำสวยมากนะคะ ไม่มีรอยเปื้อนนะคะ เป้าเต็มป้ายแคร์อยู่ด้านในนะ ตัวนี้งาน ยู เอส เอ ค่ะพี่เห็นไหม สีดำ ยู เอส ค่ะ ตัวนี้สวยมากนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ พี่สีดำเข้าแล้วนะ ต่อไป โอ้โห ตัวนี้สวยมาก แจ่มเลยนะเนื้อผ้า เนื้อผ้าสวยๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายหนังค่ะ รหัส หนึ่งสามสามศูนย์สี่ เอวสามสิบ ตรงกับป้ายประเก็นนะคะ ยาวทั้งตัว สี่สิบ ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดสอง นะคะ ตัวนี้สีเข้มทั้งตัวเลย สภาพใหม่เลยนะพี่นะ ตัวนี้นะ เก้าสิบห้า บวกเลย ตัวนี้เป้าเต็มนะคะ ปลายขาเดิมนะคะ งานกระดุมอยู่ครบค่ะ สีเข้มมากเลยนะคะ งานตุรกีนะคะ ป้ายแคมมาครบนะคะ อยู่ครบค่ะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะ เล็บแท็บอยู่ครบค่ะ กระเป๋าครบค่ะ เป็น เป็นป้ายหนังนะคะ เป็นป้ายหนังนะ สวยมากเลย เอวไซส์สามสิบนะคะ เอว เอวหล่อเลยตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นรีวางาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสามสามศูนย์แปด เอวสามสิบสี่ ยาว สี่สิบจุดห้า ปลายขากระบอกตรงนะคะ ตัวนี้เป็นงานฟอกค่ะพี่นะคะ ชุนเป้านิดหน่อย นี่เลย ชุนเนียมเป้านะคะ ขอบคุณที่รับได้นะคะพี่ งานมือสองเนี่ยจะมาไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพี่นะ เพราะว่ามันผ่านการใช้งานเนาะ น้องก็จะขายตามสภาพเลยนะคะ
ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสามสามศูนย์หนึ่ง นะคะพี่ เอววัดจริง สาม สี่ ยาว สี่สิบสองจุดห้า ปลายขาอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นะคะพี่ ตัวนี้เป็นงานสีเข้มๆนะคะ สีเข้มทั้งตัวนะคะพี่ เนื้อผ้าหนา เป้าเต็มนะคะ สภาพสวยค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ นะคะ ตัวนี้นะ กระดุมอยู่ครบนะคะพี่ เป็นกระดุมเงินทุกเม็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะ ว่าตัวนี้เป็นนี่ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆเลยเนาะ ตัวนี้ยังไม่ได้ถ่ายใช่ไหม ตัวนี้นะคะพี่ ยู เอส เอ นะคะพี่เห็นไหม ตัวนี้หมายเลขกระดุม ห้าสองสี่ นะคะ ห้าสองสี่ ยู เอส เอ ห้าสองสี่ ยู เอส เอ นะคะ หนึ่งสามสามศูนย์หนึ่ง นะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ สีเข้มเสมอกันทั้งตัว สวย สวยมากนะคะ สีเข้มเสมอกันทั้งตัวนะคะ สวยมาก ความยาว สี่สิบสอง ขา เจ็ดจุดแปด นะคะ เรามาดูตัวต่อไปเลยนะคะพี่ ตัวนี้เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายประกันเต็มนะคะ รหัส หนึ่งสามสามศูนย์เจ็ด เอวสามสิบสี่ ยาว สี่สิบ ปลายขาแปดค่ะ ตัวนี้มีลักษณะเนื้อผ้าหนานะคะพี่ สีเข้มนะคะ เข้มทั้งตัว เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป้าเต็มเนื้อผ้าเต็มนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นงาน ห้า ศูนย์หนึ่ง นะคะ ผลิตที่ประเทศเม็กซิโกนะคะ เรามาดูว่าด้านในเนี่ยมีป้ายแคร์อยู่ไหมนะคะ ด้านในยังมีป้ายแคร์นะคะพี่ ป้ายอยู่ที่ สามสิบหก ค่ะ นำมาวัดจริงได้ สามสิบสี่ นะคะ ตัวนี้เนาะหมายเลขกระดุม สี่ศูนย์สามสอง นะคะ ตัวนี้ด้านหลังนะคะ พี่จะมีชุนเนาะตรงก้นมันเนาะตัวนี้นะเอาคนที่รับได้นะคะ นี่คือแก้ไขมาแล้วนะ แก้ไขมาแล้วนะคะ น้องก็ขายตามสภาพเลยราคาเบาๆนะคะ ตัวนี้เนาะตัวนี้เนี่ยเอาใจสำหรับคนที่มีงบน้อยนะเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยนะคะ พี่ตัวนี้เป็นงานสีสีกากีนะคะ พี่เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง รหัส หนึ่งสามสามศูนย์สาม นะคะเอววัดจริง สามสิบหก ยาว สี่สิบสามจุดห้า ขากระบอกตรงนะคะ ลักษณะเนื้อผ้าหนาเป้าเต็มนะคะ เป็นสีกากีสีเสมอกันทั้งตัวนะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เป้าเต็มค่ะ ตัวนี้สีสวยโอเคเลยนะ ใครที่ชอบงานสีรีวายก็สอยได้เลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ นี่กระดุมอยู่ครบค่ะ ป้ายแคร์อยู่ด้านในนะคะ ต้องดูข้างในเลยเนาะตัวนี้งาน ยู เอส เอ นะคะพี่ สีหมึกก็จะไม่ค่อยชัดแล้วเนาะเพราะมันเป็นรุ่นเก่านะ ยู เอส เอ นะคะ เลขกระดุมรหัสโรงงานนะคะ ตัวนี้ ห้าสองสี่ นะคะ ห้าสองสี่ ป้ายแคร์อยู่ครบค่ะค่ะด้านหลังค่ะ สีเสมอกันค่ะ ยาว สี่สิบสาม นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ใส่ได้เลย มาดูตัวนี้ต่อนะคะ ตัวนี้เป็นรีวางงาน ห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ รหัส หนึ่งสามสามศูนย์ห้า เอวสามสิบเอ็ด ตรงกับป้ายประเกนนะคะ ตัวนี้เนาะ ความยาว สี่สิบ ปลายขา เจ็ดจุดแปด ตัวนี้ลักษณะเนื้อผ้านะคะพี่ เนื้อผ้ามันจะหนานิ่มใส่สบายนะคะ สีเข้มทั้งตัวเลยนะคะพี่ ใครที่แบบว่าซื้อไปเนี่ยรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะคุ้มแน่นอนนะคะ เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้กระดุมมาครบค่ะ กระดุมห้าเม็ดนะ ป้ายแคร์นะคะพี่ ป้ายแคร์อยู่ด้านในเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้ของงานอะไรเนาะ ตัวนี้งานเบลเยียมนะคะพี่ ตัวนี้เนาะ ด้านล่างนี้เลย รหัสกระดุม สองเก้าสอง สองเก้าสอง ค่ะ ตรงกับป้ายแคร์นะคะ ตรงกับป้ายแคร์งานแท้นะคะ เลขกระดุมตรงกับป้ายแคร์นี่คือถือว่าเป็นงานแท้นะคะพี่ด้านหลังค่ะ ด้านหลังสีเข้มๆเลย ป้ายขาตัดมาค่ะ ตัวนี้เนาะ จะเหลืออยู่ที่ความยาว สี่สิบ นะคะคุณพี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะไม่สั้นเกินไปนะ เดี๋ยวเรามาดูงาน บี อี ค่ะพี่ ตัวนี้เป็นงานแรเป็นของที่แบบหายากนะ ใครที่แบบว่าสนใจสะสมรีวายนะคะ พี่เป็นรุ่นพิเศษนะ ตัวนี้เนาะ งาน ห้าศูนย์หนึ่ง รีวายพรีเมียม บี อี นี่เลยนะคะ บี อี จะเป็นตัว E พิมพ์ใหญ่แบบนี้นะ เผื่อลูกค้าหลายๆท่านยังไม่ยังไม่มั่นใจเนาะ เอาตัวไหนเป็น บี อี เนาะ ตัวนี้เป็นงาน บี อี นะ ตัว E พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะเป็น บี อี นะ ลักษณะเนื้อผ้าสีเข้ม เนื้อผ้าหนา เป้าเต็ม ด้านหน้าก็จะเฟดเล็กน้อยตามวิดีโอเลยนะคะ นี่เลยนะ เป็นรีวายงานพรีเมียมกระดุมสวยๆนะคะ กระดุมมาครบนะคะพรีเมียมนะคะ ก็จะปั๊มมาแบบนี้เลยรีวายตัวนี้เป็นงานบังกลาเทศนะคะป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ รหัสหมายเลขกระดุม สี่ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ สี่ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ นี่เลยกระดุมก็ตรงนะคะ ตรงกับป้ายแคร์ด้านในก็จะมีสแตมป์แบบนี้เนาะ ห้าศูนย์หนึ่ง รีวายพรีเมียมนะด้านล่างนี้ก็จะย้ำอีกทีนึงนะรีวายพรีเมียมแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ด้านในก็จะย้ำแสดดำแบบนี้นะคะ ไม่ได้มีทุกตัวนะที่ย้ำแสดดำแบบนี้นะ ส่วนใหญ่จะเป็นงานพรีเมียมนะคะด้านหลังค่ะ สวยๆ สีสวยๆเลย สีบลูยีนเข้มๆ เต็มที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ใส่ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ใส่ได้นะคะ นี่เลยนะคะ เป็นงานตะเข็บคู่นะคะ ตัวนี้ค่ะพี่ ตัวนี้งานสีค่ะ งานสี เป็นรีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้ายหนัน บี อี เหมือนกันค่ะพี่ ตัวนี้ก็งาน บี อี นะคะ นี่เลยนะ เป็นสีขาวขุ่นนะคะ ตัวนี้สีขาวขุ่นค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นรีวายงานพรีเมียมนะคะ สีตามภาพเลยนะคะพี่ มันก็จะออกลายลายขาวๆครีมๆหน่อยนะพี่นะตัวนี้นะ ขอคนที่ชอบเนาะ เป้าเต็มเนื้อผ้าเต็มค่ะ ตัวนี้ปลายขาอยู่ครบ กระเป๋าครบ กระดุมอยู่ครบอยู่เต็มนะคะ พรีเมียมตัวนี้ ตัวนี้ผลิตที่ประเทศมาจูนะคะ รหัสกระดุม ห้าสองหกห้า นะคะด้านหลังนะคะ ตัวนี้ผู้หญิงใส่ได้ชายใส่ได้นะคะสำหรับคนที่ใส่เอวไซส์นี้เนาะเอวยี่สิบเก้านะ สีเสมอกันค่ะพี่ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ประมาณนี้เลยตัวนี้เนาะตัวนี้เลยค่ะพี่รีวายงาน ห้าศูนย์หนึ่ง ป้าย R นะคะ ตัวนี้เป็นป้าย R นะคะ ผลิตร้อยตัวนะคะ จะผลิตป้าย R ตัวหนึ่งเนาะเพื่อเป็นขั้นเพื่อเป็นตรงตัวขั้นร้อยนะคะ รหัส หนึ่งสามสามศูนย์หก เอวสามสิบสอง ตรงกับป้ายประเก็นนะคะ ยาว สี่สิบห้า ป้ายขากระบอกตรงนะป้ายขาแปลกค่ะ ตัวนี้จะยาวนิดหนึ่งเนาะคุณลูกค้านะคะ ความยาวนี่คือถ้าหากว่ามันยาวไปนะคะ ก็สามารถนำไปตัดต่อปลายขาเอ็นได้เลยนะคะ แล้วแต่คุณลูกค้าจะอยากได้ความยาวประมาณไหนเนาะด้านหน้านะคะ ลักษณะเนื้อผ้านิ่มค่ะ เนื้อผ้านิ่มสีตามภาพเลยเฟดๆเข้มๆ เป้านี่คือเต็มนะ เป้านี่คือเต็มค่ะ กระดุมกระดุมอยู่ครบนะคะ นี่น้องเช็ดให้แล้วนะกระดุมอยู่ครบ ตัวนี้งานตุรกีนะคะพี่นะ ตัวนี้ป้ายแคร์ตัวนี้ผลิตที่ตุรกี รหัส สี่ศูนย์หนึ่งหก มีชุนนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในเนาะ ด้านในนะคะ พี่ชุนประมาณนี้เลยนะของคนที่รับได้เนาะ สภาพงานมือสองก็จะมาประมาณนี้เนาะ น้องก็ขายตามสภาพนะคะพี่นะ ด้านในก็จะมีชุนแบบนี้ตรงก้นมันเนาะ ตรงบนนี้ก็เป็นย้ำเสร็จดำนะด้านหลังประมาณนี้เลยพี่ อันนี้เขาชุนมาแบบเนียนมากเลยนะ นี่เนียนสุดๆ เห็นไหมเนี่ย นี่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยขอบคุณที่รับได้ค่ะพี่ ตัวนี้น้องขายราคาเบาๆเลย ตัวนี้สูงหนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นไป สูงหนึ่งร้อยเก้าสิบขึ้นไป ใส่ได้เลยนะคะ ตัวนี้ไปขาเดิม นี่นะคะ ตะเข็บด้านในนะ ไม่ล้มนะ ตะเข็บยังตรงอยู่เลยนะพี่นะตัวนี้นะสวยนะปลายขาเดิมด้วยตัวนี้นะ สภาพเดิมนะ ตรงปลายขาสำหรับลูกค้าหรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจรับตัวไหนก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เนาะแล้วก็ลูกค้าคนไหนที่อยากชมรูปภาพเพิ่มเติมนะ สามารถแอดไลน์สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็เนาะขอตัวลาไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ